สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้เรากำลังจะไลฟ์สด
เช็ค
การแสดงครับส่วนการแสดงบนหน้าเวทีของ เวทีกลางครับ
เช็คเช็คเช็คอ่ะ
ก่อนอื่นเก็บ ท่านที่ชมก็
อ่ะ อ่ะ
ครับก็อย่าลืมอย่ากดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่ะเช็ค เช็คเช็คดีสวัสดีครับ
ตู้ลำโพง อาร์ ซี เอฟ ครับผม กำลัง sound check ครับ
เช็คขอขออะไรกันอย่างนี้ครับ เช็ค
ไปแสนเจ็ดครับ สวัสดีครับมาไส้ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่บางปูครับ ครับผม สวัสดีครับคุณออดิโอครับผม สวัสดีครับ ชวาลิตครับสวัสดีครับอาจารย์ไม้ ตอนนี้เขากำลัง sound check ครับ กำลัง sound check วิธีการอยู่ครับ สวัสดีครับบีจีซาวครับ ตอนนี้ร่องกระเทืองอยู่ครับ นี่มีเข้าครับว่า ตอนนี้เขาเอาฟังข้างหน้าตู้ครับ ตู้เสื้อกลางอาชีพครับขาละสิบสองใบครับ เบสกะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบเก้าสิบ
พี่ขอกระเดินทีนึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สิบใบครับ เครื่องนั้นก็ตีมันกำลังเศร้าเสียครับ ตอนนี้กำลังล่องกระเดื่องครับ มิกมอนิเตอร์ก็มีมีสองตัวครับ
มาเป็นคีย์บอร์ด
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับอ่าซิ มนตาครับ เรามาดูอาจารย์เมืองมิกเขากำลังจับเฟสลำโพงครับแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ครับนี่ครับนักร้องครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปิวค่ะ
นะครับ นักร้องวงอะไรครับชื่อวงอะไรครับ
อันนี้วง Holiday ค่ะ มาจากเพชรบุรี
จากจากจังหวัดไหนครับ
จากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โอ้เพชรบุรีครับผมโอ้ครับผม สวัสดีครับ จาก เพชรบุรีครับกำลัง sound check ครับ กำลังลองกระเดื่องข้างหน้า เดี๋ยวฟังกระเดื่องข้างหน้าครับ ตัวนี้เช็คเฟสลำโพงอยู่ครับ ว่า ต่อสายทวงถึงไหม โอ้มันกลับเฟดกันเนาะ ต่อซ้ายผิดหรือเปล่าไม่รู้ ดู นี่ครับตู้ อาร์ ซี เอฟ รุ่นไหน ตัวนี้เป็นตู้ front ข้างหน้าครับ เป็นรุ่น เอช ดี แอล สองแปด เอ ครับผม ไลฟ์สดอยู่ครับตอนนี้ใครที่อยากติดต่องานครับก็ พิมพ์ไว้นะครับอย่าโทรมานะครับผม ครับ โทรมาก็ไม่รับเพราะว่า ตอนนี้มือถือใช้ในการไลฟ์สดอยู่
ฮะ เอาแล้วคุณสลับ ให้อีกให้อีกไม่พอใจ สลับตรงที่ใส่สายข้างหลังไม่ได้เหรอ สลับสายได้ปะล่ะ เดี๋ยวลองลองไปฟังดูก่อนผมลองสลับหลัง power ดูก่อน เออสลับหลัง power มันน่าง่ายกว่าเพราะขายออกแล้วเสียบใหม่อะ
เป็นโต๊ะจีนครับเลี้ยงมีแต่ ทีมเครื่องเสียงครับที่มาร่วมเดโมครับ สวัสดีครับชูชาติครับสวัสดีครับอาจารย์อุ้ย สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ ครับ ดับเบิลยู อาร์ วันเมื่อครับมันถาฟังตู่มันทางฟังเบียดอยู่นี่ ดับเบิลยู อาร์ ครับนี่ครับ คนเขาถามหลายว่า ดับเบิลยู อาร์ ดังดีบ่
สุดยอดเลยครับ
ดับเบิลยู อาร์ เมื่อเราบอกเขาว่า รัฐนะครับอดีอาไฟจนขีบครับโอ้เดือเหลือครับเดือเหลือครับ <laughs> ครับ นี่ครับจากสุรินทร์ครับสาวฟัง พอครับมันกำลังเช็คเฟียดลำโพงตู้เบียดอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมิกครับ เดี๋ยวพาไปดูมิกเซอร์ครับ โอ้ตอนนี้แขกเขากำลังนั่ง ติดตามตลอดครับ ขอบคุณหลายครับเด้อที่ก็ติดตามครับผม เอา จัดตอง เรามาดู ระบบจอ แอล อี ดี ครับ
สายันมาแล้วมาสัมผัสคนดังหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสายันครับ
คน คนไม่เคยใหญ่ คนไม่เคยใหญ่
จอแต่ทีมเสียงยืนลุมกันหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
อันนี้ต้องขอ
คนคนนี้ไม่เคยใหญ่เลยเล็กตลอด
ครับ ที่เล็กกันอย่างเดียว
อืม
จอแต่ทีมเสียงยืน
ขอแนะนำนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์กิฟ
ครับ
ทุกอย่างเป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับผมยืนยัน
ครับโอ้
จริงไหม
จริงๆจริงๆครับจริงๆครับ
จริงครับ
ต้องบูชาใช่ไหม
ต้องบูชา
ใช่ต้องกราบไหว้ครับ
โอ้โหต้องกราบไหว้เลย
ถ้าเป็นของคนอื่นนะเถียงเลยของศักดิ์สิทธิ์ครับ
ไม่
โอ้
เปลี่ยนจากกราบไหว้มาเป็นควักเป็นเงินในกระเป๋าออกมาได้ไหมเออ
เงินเป็นเงิน
<laughs>
ไปละ
โอ้เอาละเอาละ
พูดละ
เออ
อ่ะสวัสดีครับ
นี่ครับนี่พี่เขาขายไม้ดัด ไม้ดัดมันจะมีรุ่นใหม่มาไหมครับพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีคำตอบแต่เร็วๆนี้แน่นอน
อ๋อแต่เร็วๆนี้เนาะครับพี่เนาะ
เร็วๆนี้แน่นอนและสายสายจิ้มสายทัดสายเขี่ยสายแตะจอได้เจอแน่
เจอแน่ครับเนาะ
อ๋อ
เป็นมิติใหม่ของมิ
ไม้ดัด
แล้วใน ด้วยชื่อที่การันตีว่าเป็นไมดัส
ครับ
อ่าแต่เขาช้ากว่าคนอื่นไม่เป็นไร
โอ้
อืม
อืม
รอครับรอได้ครับรอได้ครับผม
รอได้เนาะ อ่าอันนี้ผมแจกให้ให้ให้
ครับผม
ให้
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 สายัน
ผมสายยังครับ
แฟนคลับ ให้แฟนคลับ
เออเออ
ข้างในนี้ด้วยแล้วก็ให้พี่สายันด้วยอ่า
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับนี่ครับ
แล้วก็ไมดัสเนี่ยยิงจริงๆแล้วเนี่ยไมดัสฟันฟันไม่เข้าดูดิข้างหลัง
โอ้
เอ้ยเอ้ยจิ้มหน่อย
คัตเตอร์บาทก็เจ็บแล้วครับผม
<laughs> เออ
เฮียนั่งโต๊ะไหนครับนี่ครับ
ไม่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 มีโต๊ะเลยนะ
ผมผมว่าจะไปตูดกินครับผม
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตดูระบบ งานในงานครับโอ้จอครับ จอ แอล อี ดี โดยอาจารย์มุด
จอจอจอ แอล อี ดี ของเหน่งเนี่ยเจ้าของเหน่ง
ของป๋าเหน่งครับนี่ครับ
อ่า
นี่
เหน่งผู้ใจดี
ผู้ใจดีครับ
เป็นงานฟรีทุกงาน
งานบนไปด้วยนะพี่เหน่งนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เหน่งครับสองใบครับ
ไปฟรีไปไหมครับ
โอเคโอเคครับสองใบ ตอนนี้กำลัง sound check ครับอ่าแขกก็มานั่งโต๊ะแล้วครับ ตอนนี้เรามาชมระบบเสียงกันก่อนครับกำลัง sound check อยู่ครับ
กับเฟสเนี่ยกับเฟส
เดี๋ยวเฮียนั่งตรงไหนเรียกผมเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเก้าอี้เก้าอี้อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรอ
จะจะไปตูดกินด้วย โอ้ครับผม
เดี๋ยวรอโต๊ะลาวนะครับ
โอ้ต้นลาวครับ
เดี๋ยวผมไปหาซื้อโต๊ะลาวก่อน
โอ้
อ่าเออซกเล็กอะไรพวกนี้เลี้ยงสายยานก่อนอ่า
ครับผม ได้ครับ อย่าลืมชวนผมนะครับ
เออ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูมิกเซอร์ครับ
อืม
เพราะผม
เดี๋ยวผมผมอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็ไป
เลยครับให้ผมไปด้วยไหมครับ
อ่า อ่าก็แล้วแต่ <laughs> อ่าลองดูมิกเซอร์ก่อน
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์พันธ์บนเมื่อวะอาจารย์พันธ์ จะมามีพวกไหน เมื่อเช้าว่าจะยืนถ่านะครับนี่ครับหลายวงครับ วงเหล่าวงไฮโลวงพอกเด็ก ไฮโลเกิดพ่อละตอนนั้น มาดูพี่เล็กกำลัง สาวครับ
โอ้ยขึ้นยาก ห้า
ครับ
แบ็ค
ตัวนี้
ไอ้นี่มัน อี คิว นี่ได้ป่ะ มัน อี คิว ขึ้นนี่ได้ป่ะวะ เออไม่ได้
เครื่องเป่า
เซนออฟเฟเดอร์
บริษัทได้ครับเครื่องบริษัทได้ครับโอ้
ออนเฟเดอร์ ไม่ไม่ เปิดคอมแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เก่าใช่ไหม
น้ำ
Flip on fader ได้บอก
flip fader ได้ปะอี
อะไร
คิว
อี คิว Pro One เนี่ย
ก็กดไปสิไอ้ปุ่ม send จะ mix ไหนอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างบนน่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ อี คิวกราฟิก
เอา
อี คิว
กราฟิกอีคิว
อ๋อกราฟิกกดนี้เอ้ากดตรงนี้นะ
อ๋อ
กด
อ๋อ อยู่
เหรอ
อ่ากดตรงนี้แล้วแล้วจะกดกดอันไหน
นี่โธ อ่า อยู่นี่แล้วก็
นะนะ
แล้วก็ พี เอไง
อย่าอย่าอย่าเพิ่งลืมใจเย็น
นี่ไหมอ้าวไม่ใช่เว้ย อ้าวไม่ใช่
อ่ะ พีเอ พี เอ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว พี เอ ไหน พี เอ matrix ไหนดูก่อน พี เอ ผมจำได้เมื่อกี้เขาเป็น matrix เท่าไหร่ดูก่อน
นี่ไง เจ็ด
ไม่ได้เจ็ดกับแปดก็กราฟิก อี คิว แล้วกดเจ็ดแปด
อ๋อนี่มันลิงก์อยู่แล้ว
ต้องกดค้างก่อน
ค้างไหม
ไม่ไม่ค้างไม่ต้องนี่มาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
select นี่ก่อน
select อ่ะ select ปั๊บ
อ๋อ
แล้วก็กด
แล้วก็ถ้าเอาเอาออกก็อย่างนี้
นั่นแหละคือคืน
อ๋อ
อ่าอ่ะกดกดนี้ก่อน
select select นี่ก่อน
อ๋อ
กดนี้ก่อนปั๊บแล้วก็เอาลงอ่า
โอ้ โอ้
แล้วก็สกอร์ อ่า
โอ้ทำเป็นนะเนี่ยเคยเคยอยู่บริษัทเครื่องเสียงเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ผมทำระบบภาพ
อ๋อโอ้ อืม
เออผมไม่ได้ใช้งานนานปุ่มมันย้ายที่
อ๋อ
<laughs> ผมอย่างนี้
ถ้าเป็นโปรสองซีแกง่ายกว่าไง
มันฟลิปได้ไง
อ๋อใช่มันอยู่นี่ ปุ่มนี้ โอเคเข้าใจละ แล้วไงต่อ
อุ้ยโทษครับ
เนี่ย เดี๋ยวรอเขาเช็ค เช็คเฟสให้
ตอนนี้เช็คเสร็จตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ กำลังไป แก้ไข power amp
ครับ
พอดีมันคนละรุ่นกันหรือว่าอะไรสักอย่างเมื่อกี้
อืม
เออ
เออ
ตอนนี้มาแล้ววะ
มาแล้ว
เออคนละโลกเลย ฟ้าเหวเลยตอนนี้
โอ้ เอฟ ซี ปลาเล็กเพียบเลยกดไลค์รัวๆครับไลค์รัวๆครับ
น่าแจกซองกฐินจังเลยไง
<laughs> อาจารย์กองกฐิน งามครับ ครับท่านที่ชมอยู่ mix นี้ครับก็เป็น mix ไมดาร์ครับโกวันครับ ตอนนี้กำลังเช็คเสียงลำโพงเรียบร้อย
อันนี้คิวคิวคิวพี่เล็กแล้วเหรอ
ยังไอ้เดะมันไปเช็คไอ้
แล้ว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 
ฮะ
แล้วอันนี้ก็คือซีนพี่ปะไม่ใช่
อ่ะยังยังใช่ซีนซีน
ก็คือซีนเขา
ซีนซีนเด้แหละ ยัง เพราะว่า ไฮโลมันเฟรมตรงก่อน mid mid low ก็กลับแสดงว่าไอ้ที่บอกแอมแอมคนละรุ่นกัน นะ โอ้ ใช้ตัวเดียวเอฟเฟกต์อ่ะ ใส่อะไรบ้างวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมแก้ให้
หนึ่งสองสามสี่
สไตล์พี่ไม่ใช่อย่างนี้หรอก
เอาไม่เอา
อันนี้เป็นคริสคริสไอ้
อ๋อ
ยก octave
เสียงร้องอะไร อ๋อ แต่เราไม่เน้นเราเน้นธรรมชาติ แล้วก็อะไร ตรงนี้ออกอะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูออกอะไรไม่รู้
ดูดูแผ่นก็ได้ ยังไม่ได้ทำเลย
อืมนู่นมั้ง
แล้วไหนบอก insert วะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขาคงอะไรมาเก้าสิบเก้าเป็นไอ้นั่นไปละเก้าเป็น sub มาแล้วตุ๊บตุ๊บหน่อย อะไรผิด เห็นไหมแล้วแล้วมี low อ่ะ อ๋อโอเคเอาเนี่ย เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาแล้ว เริ่ม รุ่นเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ แต่ว่าเหลือไอ้นั่นแหละมิโลแหละ
พี่เล็กจะจะให้พี่เล็ก on ตรงนี้ไปเลยไหม
ไม่เนี่ย
พี่เล็ก on ใช่ไหม
ทำไว้
นี่คือพรรคเขียว มีดอเดียวเป็นรัฐมนตรี คอร์รัปชันไม่มี ไม่ปฏิวัติสร้างรอยยิ้มให้พี่น้อง ทุกโคทุกครั้งไอ้ที่ไม่มีก็อย่าไปเรียกร้อง เมื่อไรจะเพียงพออย่าออรอขอให้แค่พอเพียง เก็บขยะปลูกต้นไม้นโยบายสร้างโลกสีเขียว รักเดียวใจเดียวดอเดียวไม่เป็นคนลืมตัว รีไซเคิลหัวใจ จำไว้อย่าหน้ามือตามัว วันนี้เรานั่งซุ่มมัวกลัวนะกลัวกลัวตัวจะห่างใจ มารวมรักกันชาเอชาและปัญหาจะไม่มี บนโลกแห่ง
เราไปฟังข้างหลังเนาะ อาจารย์ฟันถามอีกบุ้งลงไปเด้อขอเด้อ โอ้ยลงไหนบ่เนาะ ไปฟังข้างล่างครับ ตอนนี้เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว โอ้ขันโยกมาอีกนะ เนี่ยเป็นเครื่องอู้ สี่ เค Simulate User ตัวนี้ อ่าเป็นตะแพง
เช็คเช็ค
นะครับ
เช็คฮัลโหล
ตัวนี้เป็นเซลล์ระบบ
ฮัลโหล
ภาพนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
นี่ครับ
ฮะ
ไฟแดงสี ตัวนี้เป็นตัวควบคุมเครื่องบิน
โอเคครับพี่
ครับผม การบิน แค่นิดเดียวครับผม <laughs> ตอนนี้กำลัง sound check ครับ
Check check one two two. Hey, one, two, two.
Two, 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 eight, eight, one, two,
ผมบนบริไลฟ์สดครับ
two, one, two,
มันเป็นภาพซื่อครับ
two, eight,
ภาพบันทึกไว้ซื่อเดี๋ยวผมถามให้เลยครับ
two, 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 two.